อุ้ยชีส แห่งเจ้ยแม่งตกใจมาเลย ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยกุญแจ เอา ไม่รอเลยเพื่อนโหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีกุญแจอะ ห้องนี้ปะ หลบใต้เตียงเลยนะ อ่าซองจดหมายกับยางลบไม่มีอะไร อ่า ไขห้องนี้เหรอ ใช่ อืมโอเค กว้างจัง ไม่มีอะไรไหมไม่มีนะ อย่างกว้าง ไม่มีไฟแช็กละ อุ้ยชีส แห่งเจ้ยแม่งตกใจมาเลย โอ้ยเฮีย ใจจะวาย ได้ตังค์ละเฮ้ยห้าสิบบาทแล้วเฮ้ยห้าสิบห้าห้าสิบบาทเลยละ เจอตังค์เรียบร้อยซอยจุ เฮ้ยอะไรอะ ภาพวาดอะไรไม่รู้ ห้องเดิมเหรอเพื่อน ไม่มีอย่างลบนะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อะไรอะโอ้โหโอ้ อย่ามองอย่ามอง อืมจะตายเหรอ มีกล่องเราด้วยฮะ กล่องเราด้วย รับกล่องไหนดีเนี่ยโอ้ยโอ้ย มีปะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย ทำไมครับประตูมันเปิดเองอ่ะ อืมต้องหากุญแจ ห้องนี้อ่ะ เฮ้ยตกใจเพื่อนอยู่โอ้ย มาไม่สู้ไม่เสียง นี่กุญแจ จะมาหาห้องเดียวทำไมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อหลบ ไม่มีนะ ทำอะไรเนี่ยเพื่อน ไม่มีกุญแจอะ ห้องนี้ไหมเฮ้ย แปลกๆ โอ้โหจะมาหาห้องเดียวทำไมแล้ว ไม่มีอ่ะอ่านี่ไม่มี เตียงตู้สองตู้ เจอจดหมายเนี่ยอ่านไม่ได้เลย จดเอ๊ะ เสียงอะไร เอ๊ะเสียงอะไรปะ ใจเสียงวะ อ่านแล้วเลย เปิดยังเออ ตรงตาเอาเปิดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่บอก ฮะ อย่ามองอย่ามอง ไม่มองอ่ะ เอาเพื่อนไปไหนเอา ทำไมเพื่อนวาร์ปได้ไหม กล่องไม่มีอะไรนะ เบอร์สี่โอ้ยชิดชิดชิด มีแน่นอนมีประเด็นนะเนี่ย โอ้ยชิด อันแน่ อันแน่ไปเช็ค นี่ เจอเหรียญ จดหมาย เบอร์สิบหกเฮ้ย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  ดวงตาอย่ามองอย่ามอง เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมมืดเฮ้ย ทาน เก็บไงวะ เฮ้ยเฮ้ยตกใจเลยโอ้ ของเต็มเหรอ ไปหมดแล้วไปแล้ว ชีพหาแล้วหมด อืมหืมไม่อยากมืด เอาไปใช้เลยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันกล่องโห ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย กล่อง ที่มันเพื่อนหาเราเจอได้ไงวะเนี่ย สิบแปดแล้วโอ้เฮ้ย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  มีกุญแจอะ กุญแจอยู่ไหนวะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่มี ไม่มีกุญแจนะ อะไร อุ้ยเชี่ย